ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวงสามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ e ีเกอร์ออมีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวงหรือแอดไลน์ไอดีเอส9ฮช9อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ e ีเกอร์ออนสวัสดีครับพบกับ e ีเกอร์ออกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้นไปรับชมกันเลยครับเรียนหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อบายวัดช่องลมปูกเสสร้สางขึ้นในปีพศ2460ลักษณะเป็นเหรียญปัมข้างกระบอกรูปไข่มีหูเชื่อม เป็นเหรียญที่หลวงพ่อบายวัดช่องลมปุกเสกมีการสร้างโดยเนื้อทองแดงจำนวนการสร้างไม่ได้มีการจดย์บันทึกไว้ด้านหน้าของเหรียญเป็นรูปจำลองหลวงพ่อบ้านแหลมด้านข้างขององค์พระมีสมพุทธบูชาและมานแหวกสวยงามในองค์พระพระเกศจะยาวก,กว่าเหรียญรูปไข่ล่นอื่นๆออ,ออกมาพร้อมๆกันด้านหลังนั้นมีขละยันตตัวพระเจ้าห้าพระองค์ ไม่ปรากฏอักขระภาษาไทยใดๆหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทเนื้อทองเหลืองออกสำเร็จความสูงจากปลายนิ้วพระบาทถึงยอดพระเกศามาลา170เจซนติเมตร67นิ้วขนาดเท่าคนธรรมดาข้อพระก่อนทั้งสองข้างทำเป็นสองท่อนสวมใส่ได้พระเกศามารา เป็นเปลาเพิงสังคติเส้นเล็กผเดยาวมาถึงระโชงจีวรทำแผ่นเป็นแผ่นแผงอยู่เบื้องหลังมีแฉกมุมพระพักงามเหมือนเทพบุตรส่วนรงเหมาะเจาะกระทัดรัดงดงามประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถวัดเพชรสมุทรวรวิหารหรือที่เรียกว่าวัดบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปสำคัญของชาวเมืองแม่กองหรือจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนั้นครั้งแรกที่ได้พบไม่มีบาทต่อมาสมเด็จพระเจ้าบรมเธอกรมพระยาพานุพันธ์วงวรเดชได้ว่าจ้างช่างหลวงในวังสร้างบาทแก้วสีน้ำเงินอมเขียวแล้วนำมาถวายปัจจุบันบาทแก้วนี้ถูกจัดเก็บไว้ภายในวัดและจะถูกนำมาใช้ในงานพิธีใหญ่ๆห,หรือในโอกาสสำคัญเท่านั้นจากความเชื่อของชาวบ้านหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ถูกสันนิษฐานว่าอาจจะสร้างโดยพระมหากษัตริย์หรือราชวงศ์ในสมัยอยุธยาบางก็เชื่อว่าสร้างในสมัยสุขโขทยัยบางก็ว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนตอน้นเนื่องด้วยพระพุทธรูปในสมัยอยุธยาส่วนใหญ่มักไม่ค่อยงามเพราะเป็นระยะเวลาที่บ้านเมืองค่อนข้างวุ่นวายมีการเปลี่ยนแปลงแผ่นดินบ่อยครั้งทั้งมีศึกสงครามเสมอผู้สร้าง หรือช่างขาดความจันลงใจเพราะชีวิตต้องกังวลในเรื่องอื่นๆการที่หลวงพ่อวัดบ้านแลหลมงดงามจริงเชื่อได้ว่าสร้างโดยช่างหลวงเพราะอย่างไรก็ตามช่างหลวงยอมมีฝีมือดีกว่าช่างราดหรือชาวบ้านทั่วไปถ้าพินิษพิจารณาอย่างลึกซึ้งอย่างที่เรียกว่ามองดูด้วยใจแล้วก็น่าจะเชื่อว่าเป็นพระพุทธร,รูปแทนด้วยบุคคลใดบุคคลหนึ่งในอดีต อาจเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์ของพระมหากษัตริย์ก็ได้หรืออย่างน้อยก็เป็นพระพุทธรูปแทนตัวแม่ทับนายกองหรือเจ้านายขุนนางผู้ใหญ่ในสมัยนั้นพอเป็นพระพุทธรูปยืนขนาดเท่าคนจริงและสร้างอย่างประณีตงดงามมากอาจเป็นไปได้ที่วิญญาณของท่านเจ้าของผู้สร้างรูปปฏิมากรหลวงพ่อบ้านแหลมแต่มาเป็นเทวดาสิ่งสถิตร,รักษาพระพุทธรูปองค์นี้อยู่ จึงคงความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งพาของชาวบ้านผู้ป่วยไข้ได้อยู่ทุกวันแต่ข้อมูลจากนักวิชาการตัางขอสังเกตว่าหลวงพอบ้านแหลมนั้นเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะพุทธศลินยุคอายุทยาตอนปลายค่อนมาทางยุครัตนโกสินตอนตอน้นโดยเหตุจากพระพุทธลักษณะขององค์พระรวมทั้งจากรากฐานบัวคลุมที่มีกลีบซอน สามชั้นมีเกสรสูงและฐานสิงที่ไม่โค้งแอนที่ติดมากับหลวงพ่อนั้นเป็นศิลปะที่นิยมกันในยุคราชการที่สามรวมทั้งชื่อของหลวงพ่อบ้านแหลมไม่เคยปรากฏอยู่ในบันทึกหรือนิราชพงสาวดาฉบ,บับต่างๆเลยหรืออยู่นิราชเมืองเพชรของสุนทรภู่ที่เขียนในปีพศ2อ8 8ราถึงหลวงพ่อวัดเขาตะเค่า แต่ไม่ปรากฏชื่อของหลวงพ่อบ้านแหลมทางที่เล่ากันว่าติดอวนมาพร้อมกันและนิราชพระแท่นโด่งรังของสัมมาเนกลันปีพศ2396ที่ปรากฏชื่อหลวงพ่อวัดบางนางรีแต่ไม่ปรากฏชื่อของหลวงพ่อบ้านแหลมเช่นเดียวกันแต่ที่ปรากฏชัดๆในต้นรัชกาลที่5ปีพศ2416 ที่เราถึงโรคระบาดของสำนักพุทธเท่านั้นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมมีตำนานอีกเรื่องหนึง่งกล่าวกันว่าชาวบ้านแหลมที่มาตั้งลกล่ลากอยู่เมื่อประมาณปีพศสองพซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวประมงวันหนึ่งได้มีชาวประมงไปลากอวนหาปลาที่ปากแม่น้ำแม่กองและอวนได้ติดพระพุทธรูปขึ้นมาสององค์องค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาร อีกองคหนึ่งเป็นพระพุทธรูปนั่งจึงอาราธนาพระพุทธรูปยืนมาประดิษฐานที่วัดสีจำปาซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของเมืองแม่กองส่วนพระพุทธรูปนั่งได้มอบให้ญาติพี่น้องนำไปประดิษฐานที่วัดเขาตะเขาจังหวัดเพชรบุรีวัดเพชรสมุทรบวรวิหารได้รับการสถาปนาเป็นพระอารามหลวงเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศ2498เดิมมีชื่อว่า วัดศรีจำปาเป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยามีประวัติที่สันนิษฐานว่าสร้างจากชาวบ้านที่อพยพมาจากบ้านแหลมจึงตั้งชื่อตามชื่อถิ่นฐานของตนทีว่าเมื่อชาวบ้านแหลมได้มาตั้งถิ่นฐานแล้วได้ช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์วัดศรีจำปาให้เป็นปีกแผ่นอีกครั้งหนึ่งจึงเรียกว่าวัดศรีจำปานิวาสวัดบ้านแหลม เหล่านี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความเป็นมาของวัดสีจำปาวัดบ้านแหลมวัดเพชรสมุทรวรวิหารซึ่งได้เปลี่ยนแปลงมาโดยลำดับปัจจุบันวัดเพชรสมุทรวรวิหารมีเนื้อที่ทั้งหมด11ไร่เศษมีเขตและอุปกรณ์จานของวัดดังนี้ทิศเหนือจดคู่ยาว2เส้น3วาเศษทิศใต้จดคันขู่ยาว3เส้น8วา ทิศตะวันออกติดถนนเทศบาลเพชรบุรสรงคามยาว3เส้น11วาทิศตะวันตกจดแม่นะ้าแม่กองยาว2เส้น18วาลำดับเจ้าอาวาสในระยะก่อนไม่อาจรวบรวมได้เท่าท,ที่ทราบพอรู้เป็นชั้นๆในขั้นหลังคือหลวงพ่อเบี้ยวหลวงพ่อหลวงที่จริงชื่อหลวงพ่ออยู่พระเสนสมณคุณเนร พระมหาสิทธิการแดงพระมหาสิทธิการทองพระธรรมปิโดกสนิทเขมจารีพระราสมุดโมรีสำรวยพระรสมุดเมธีหลวงพ่อบ้านแหลมเป็นพระพุรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่กล่าวขวัญกันมาตั้งแต่โบร,โบราณน,นับตั้งแต่เริ่มอารัธนามาประดิษฐานวัดบ้านแหลม ซึ่งเดิมเป็นป่ารกชันก็มีการพัฒนาจนจเจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นระดับและมาเป็นที่กาวขานเมื่อคราวเกิดอหิวาตก,กโลกระบาดในประเทศไทยประมาณปีพศ2416เจ้าคุณสนิทสมณะคุณเนตรท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านแหลมในสมัยนั้นเกิดในมิตถึงหลวงพ่อวัดบ้านแหลมโดยให้ไปดูคาถากันโลกหาที่พระหัตของหลวงพ่อในโบสถ รุ่งเชา้าท่านจึงเข้าไปดูที่พระหัตถ์ของหลวงพ่อบ้านแหลมพบว่าพระหัตถ์ขวามีคาถานา,าระอะและที่พระหัตถ์ซ้ายมีคาถาณเทวะจึงได้นำพระคาถามาทำน้ำมนต์และแจกใจ่ายให้ชาวบ้านดื่มและอาบกันปรากฏว่าโรคอหิวาตกโลก,ก็ค่อยๆสงบลงและหมดไปในที่สุดตั้งแต่นั้นมาความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพอ่อจึงเลื่องลือไกล ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ในครั้งต่อไป e ีกเกอร์ n o ฟ e นจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้นโปรดติดตามแล้วชมกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิง่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ